อืม
เล่นไปดิผัด รสชาติเปลี่ยนเลย
สวัสดีครับ
แล้วไม่ลงไปอ่ะ
อ่ะ มาถ่ายทำเล่นๆมาถ่ายทำดูก่อนเดี๋ยวก่อนดิดูก่อนดิเขาเล่นกันยังไง
ปัดอย่างเดียวอย่าไปรับ
เฮ้ยเขา นี่ครับเต๋า ฟุตบอลทีมชาติ แห่งประเทศไทยนี่เขาปิดตากันเล่นเห็นไหม บอลปิดตาเล่นเขาเล่นกันง่ายๆ อืม
งานไฟแล้วกู
มันยังไม่จ่ายค่ารถผมเลย
แล้วมันก็เนี่ยมันมันดูมันจะ วันนี้ไอ้ม่อนมึงไปจับนี่
พี่นาเลี้ยง
ก็ว่าน้าเลี้ยงอยู่วะ อ๋อเหรอพี่นะเรียกพี่นะยังมึงต้องใจอ่อนหน่อยนะ
เห็นนะ
แว่นอาจารย์
พี่ต้องเลี้ยงน้องหน่อย
อาจารย์ แว่นอ่ะ อย่าไป
อะไรวะมึงนี่ก็นึกว่าเอามาแล้ว
เอาอะไรบ้าง
อย่าไปเชื่อมันอาจารย์
เออก๊อปก๊อปก๊อป
เอายังเอายัง ครับเต๋าครับ ทีมชาติครับทีมชาติ
บางรายบอลไม่ดู ลึกไปพี่ส่งลึกไป
ไว้
ไปแล้ว บอลบอลบอล
ไว้
ขวาเลยไปขวา เดี๋ยวไปดิ ไปไอ้บอลน่ะเบียดไปเบียดไปเราเอา เอาตรงเอาตรง
ไว้
ไว้ไว้ไว้
ไว้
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 ไว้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  มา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 เลย กลิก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 ไม่ได้เอามาโดนไม่ได้โทษโทษไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โทษ เอายังไม่รู้อ่ะ
ไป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 
บอกพี่บอกก่อนก็ได้
ไว้
บอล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  บอลนะ ได้ได้เข้าของนั้น
บอล ยิง
ไว้
โบ๊ทเกือบตายมึง เต็มดอกแล้วมึงร้อง
นะเล่นบอล
วันนี้เรามาดู
นะเล่นบอลอยู่ นะนะนะ นะบอลนะบอลอยู่
ครับเต๋าครับ
เอาเล่นบอลเอาหน้าบอล
ทีมชาติไทย
เล่นบอลเล่นบอล
ไอ้บอลไอ้บอลน่ะ
อ๋อ
ไหวอยู่หรือเปล่า
บอลบอกยังมึนอยู่
สองตุ้มแล้วเนี่ย
ยังมึนอยู่ตอนนี้
เล่นอยู่อ่ะ ฮะ
นี่กรรมการนะครับอันนี้กรรมการ อันนี้กรรมการตาดี โกเราก็ตาดีแต่ทุกนั้น จะปิดตาหมดแล้วครับ นักกีฬาทีมชาติทั้งหมดเลย ตูเต็บตูเต็บตูเต็บ โอ้โห โอ้โห นี่ครับ โอ้ย
โหดจังวะ
จุกมีจุก
ใครโดนใครโดน ใครโดนอ่ะ
เสียถ้าโดนไปอย่างนี้มันจะเจ็บเลยใช่ไหม
จุกครับจุก อะ
แสดงยิงไกลไม่ค่อยได้ให้โดนอย่างนี้ในจุกเลย
ยิงไหวหรือเปล่า มามาเดี๋ยวไปแตนกินนาทีแล้ว
เนี่ยเขาจะรู้ อะไรอยู่ในเขารู้ หึปุ่นเดินในนู่นแล้ว เขาจะลุ้น เขาจะเดินไปตามเสียง เขาจะดูอย่างนี้ได้
คนมาทำ รายการ TikTok
เล่นอืม นี่ก็โค้ชทีมชาติ
เออก็แพ้เขาอะดิแพ้จับไอ้
มาแล้วมาแล้ว
ไว้
ฟังตามเสียงไป นะ นั่นเก่งกับคนตาดีอีก อันนี้ ยิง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  ว้าว
อ่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรก วันนี้เล่นสามสี่ quarter แล้ววันนี้
ไง
เลิกกลับบ้าน
ฮะ
เลิกกลับบ้าน
แม่งเต็มดอกเต็มดอกเลยเมื่อกี้ เป็นไงบ้าง
โชคดีนะที่ที่ตา
ไปฟังแล้วเป็นไงบ้าง
สัมภาษณ์สัมภาษณ์นิดนึง ความรู้สึกที่มาเล่นฟุตบอลคนตาบอดวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างเคยเคยเล่นมาก่อนไหม
ไม่เคยครับสนุกสนุกดีครับ
สนุกดี
ใช่ครับ
วันนั้นระวัง
เล่นดีกว่ากูอีก
ฮะถ้าเกิดถ้าเกิดปิดตานะมึง
เล่นดีกว่าตัวกูอีก อยากเลิกเล่นจริงๆเลย
ถ้าเปิดถ้าเปิดตานี่มึงก็ให้จบสู้มันไม่ได้อ่ะ มันเก่ง อ่าเดี๋ยวอันนี้ใหม่ถ่ายไปเดี๋ยวถ่ายให้พี่จักรนะอ่า
ขอบคุณมากครับที่มา
สุดยอด
มาชมมาเชียร์มาทำสารคดีประชาสัมพันธ์ฟุตบอลคนตาบอดนะครับที่ที่เล่นกันอยู่เนี่ยก็เตรียมพร้อมที่จะไปเล่นฟุตบอลรายการคนตาบอดครั้งที่หนึ่ง ของเอพันที่ก็เป็นเจ้าภาพ นะครับในวันที่ยี่สิบห้า
ครับ
ยี่สิบห้าธันวาคมเวลาเก้า
อืม
เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นก็ขอเชิญคนผู้สนใจมาชมที่สนามได้
ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร แล้ววันนั้นกลับกี่โมงพี่ วันเสาร์
ไหน มาเนี่ยเหรอ
อืม
งานจบอ่ะพี่
กี่โมงพี่
ไกลๆเที่ยงคืน เดี๋ยว
สองก็ไหววะ